ได้ยินว่าอาจารย์นับถือศาสนาคริสต์ครับแล้วก็อยากจะทราบว่าเหตุผลอะไรทำไมอาจารย์ถึงเปลี่ยนศาสนาแล้วก็อยากให้อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ครับว่าแตกต่างกันในมุมมองของอาจารย์ครับ
มึงจะหาทัวร์ให้กูไหมเนี่ย ในมุมมองของศาสนาเนี่ย จะเชื่อศาสนาก็ตามศาสนาเนี่ยเขาใช้คำว่าศาสนีศาสนา ปฏิหารเทศสอนอนุสาสนีนะอนุสา คือศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องของคำสอน ศาสนาพุทธก็คำสอนของพุทธะ ศาสนาคริสต์ก็คำสอนของพระเจ้าใช่ไหมหรือเยซูคริสต์ศาสนาไหนก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าศาสนานั่นแปลว่ามันต้องมีคนสอน จึงเรียกว่าศาสนาแต่ทีนี้ใครเป็นคนสอนของเราเนี่ยคือสัมมาสัมพุทธะเป็นผู้สอนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้งโลกตรัสรู้ได้โดยพระองค์เอง เนี่ยคือศาสดา ทีนี้ทำไมอาจารย์ถึงเลิกเป็นเพราะอาจารย์เห็นว่าสัจจะความจริงของ หลักศาสนาพุทธเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลสำหรับอาจารย์มากกว่า ศาสนาที่อาจารย์เคยเชื่อมาในอดีตเพราะเวลาอาจารย์มาศึกษาจริงๆอาจารย์ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าศาสนาพุทธเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลได้มากขนาดนี้ เราเคยอยู่ในศาสนาพุทธแบบไหนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเป็นเพียรอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากดูดวงพยากรณ์ร่างทรงอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลการบนบานศาลกล่าวเราอยู่ในของแบบนี้ตลอดเวลา จนวันหนึ่งเราไปเจออะไรที่เป็นเหตุผลมากกว่าในศาสนาอื่นเราจึงตัดสินใจย้ายศาสนา เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลมากกว่า แต่พอเวลาวันหนึ่งเรามาเจอเรากลับมาศาสนาพุทธเริ่มต้นในการศึกษาจริงจัง เราก็เริ่มเห็นว่าหลักศาสนาพุทธนี้เป็นหลักเหตุหลักผลมากกว่า ตามความเห็นเราเราประมวลผลแล้วมันเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าแล้วอาจารย์เนี่ยไม่ได้เชื่อใครด้วยนะอาจารย์อ่านเอาด้วยตัวเองไม่ได้เชื่อใครแล้วอาจารย์อ่านพิจารณาให้ควรตามเราจึงเห็นประโยชน์จากการศึกษานี้ว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุเป็นผลว่ะ มันเป็นเงื่อนต้นเงื่อนปลายมันมีที่มาที่ไปอย่างศาสนาพุทธเรากับศาสนาอื่นหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องพระเจ้าใช่ไหม ศาสนาเราจะเอาตรงๆจะว่าเป็นศาสนาเดียวก็ได้นะที่ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีพระเจ้า เรามีแต่ศาสดาคือผู้สอน ผู้สอนก็ไม่ใช่พระเจ้าไม่สามารถดลบันดาลในสิ่งใดได้แต่ทุกศาสนามีพระเจ้าเหมือนกันหมดมันก็มีข้อน่าสังเกตเหมือนกัน ถ้าพระเจ้าตามความเชื่อของใครก็ตามมีจริง ถ้าพระเจ้ามีจริงนะ ใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ถ้าพระเจ้ามีจริงในโลกคนในโลกต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ร้องไห้น้ำตาไหลเพราะผิดหวังในเรื่องนั้นๆเพราะอะไร พระเจ้าหรือเทพเทวาจะต้องเป็นคนช่วยเราให้เราผ่านวิกฤตการณ์นั้นไปได้ ยิ่งบอกพระเจ้ารักเรามากยิ่งบอกเทพเทวารักเรามาก ยิ่งต้องช่วยเราไหมยิ่งต้องช่วย ดังนั้นยิ่งไม่ make sense ใหญ่เลยว่าการไปร้องขอรอผลดลบันดาลจะสามารถทำให้เราสำเร็จผลสำเร็จของความปรารถนาตามที่เขาว่ากันมาได้ยังไงหาเหตุผลไม่ได้ ถ้าใครแย้งได้เอาเหตุผลมาแย้งกันลองดูว่าใครจะเป็นเหตุเป็นผลมากกว่ากันให้ผู้ฟังทั้งหลายตัดสินใจด้วยตัวเอง ดังนั้นในหลักศาสนาพุทธจึงไม่มีการสอนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าหรือเทพเทวา ว่าจะสามารถดลบันดาลให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมได้ไม่ได้เพราะอันนั้นจะเป็นเรื่องของการดลบันดาล ศาสนาพุทธไม่มีการดลบันดาล กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราอย่างแรกไม่มีใครดลบันดาล กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราอย่างที่สองตัวเราเองก็ดลบันดาลไม่ได้ กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวที่สาม ทั้งตนเองและผู้อื่นช่วยกันดลบันดาลก็ไม่ได้ กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเรา ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย เนี่ยคือหลักเกณฑ์หลักการพระอาจารย์ไม่อยากจะไปพาดพิงว่ามันต่างกันยังไงแต่ต่างกันเยอะมากด้วยหลักการและเหตุผลมีความแตกต่างเขาก็มีเหตุผลเราก็มีเหตุผลแต่ในมุมอาจารย์อาจารย์ว่าพุทธศาสนามีเหตุผลมากกว่าแค่นั้นเลยง่ายๆ สาธุจ้า